เรามาฝึกทำข้อสอบ O-Net กันต่อนะคะ ข้อสอบข้อนี้นะคะ ก็เป็นข้อสอบจริงนะคะของพศ 2566 นะคะ มาลองทำกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อนี้นะคะก็เป็นบทสนทนาระหว่างสองคนนะคะ ก็คือ Matt แล้วก็ Ryan นะคะ Matt บอกว่า Where should we go next? Where ก็คือที่ไหน Should ก็คือควรจะ We ก็คือพวกเรา Go next go ก็คือไป ไปต่อ ที่ไหนที่เราจะไปต่อที่ไหนดีประมาณนี้นะคะ เราจะไปต่อที่ไหนดี ไลอันก็เลยบอกว่า keep going keep going ก็คือ เดินต่อไปเรื่อยๆ and และ turn left turn left เลี้ยวซ้าย Just follow the sign just ก็คือแค่ follow ก็คือตาม sign ก็คือป้าย ป้ายไปนะคะ แค่ตามป้ายไปทีนี้โจทย์เขาถามว่า Which sign are they talking about นะคะ Which sign are they talking about อ่ะก็คือ which ก็คืออันไหน sign ก็คือป้าย are they they ก็คือพวกเขา talking ก็คือการพูด พูดกัน คุยกัน about ก็คือเกี่ยวกับ ประโยคนี้หมายความว่า ป้ายไหนที่พวกเขากำลังพูดถึงนะคะ พูดเกี่ยวกับป้ายอันไหนนะคะคำใบ้นะคะ มันจะอยู่ที่ประโยค Lion นะคะ Lion บอกว่า Keep going and turn left, just follow the sign นะคะ ก็แค่keep going ก็คือเดิน เดินต่อไป เดินตรงไปนั่นเองค่ะ เดินต่อไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ Just follow the sign ก็คือแค่ดูป้ายสัญลักษณ์นะคะ แสดงว่าเขาพูดแค่นี้ แสดงว่าป้ายนี้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ อันไหนตรงกับป้ายนี้ อันไหนตรงกับที่ไลอันพูดคะ ข้อที่ 1 ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ เก่งมาก โอเค ข้อนี้ตอบข้อที่ 1 นะคะ